เค
หมายเลขสิบเจ็ดชาธิสาแก้วมาก มิสแกรนด์บ้านแหลม
Let's get loud, let's get loud. Turn the music up, let's do it. Count
ประเทศต่อไปนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ก็จะขออนุญาตนะคะที่จะให้กำลังใจนะคะกับทางคณะผู้จัดนะคะ แล้วก็น้องๆผู้ประกวดนะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมานะคะจะมีกระแส นะคะออกมาอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ เรามีกำลังใจนะคะอย่าหวั่นไหวนะคะ ขอให้นำข้อคิดเห็นต่างๆที่มาจากทุกแหล่งและทุกแหล่งเนี่ยเอามาปรับนะคะในการที่จะพัฒ
แก่งกระจาน คุณนฤนาถเมืองแสนนายอำเภอเขาย้อย คุณปรีชาอนันต์วรนาถครับนายอำเภอหนองหญ้าปล้องครับ และผู้แทนทั้ง แปด อำเภอขึ้นบนเวทีครับเรียนเชิญครับ หมายเลข สิบหก
ฮักกันน้อยน้อยแต่ฮักกันนานนานคิด โซน้ำตาลเด็กน้อยก็โปโลปล่อยยังเป็นขนมส่วนอีแม่ต้องให้ขี้โพยามว่าโทมัน
เอาแหละ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับที่เราจะเข้าสู่รอบต่อไป ทุกคนส่งเสียงวันนี้สวยมากๆเลยนะครับ เชิญแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ทวีพร พริ้งจำรัสค่ะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็เป็น Fifth Runner Up Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกันค่ะ
ครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่มาร่วมงานสำหรับ Miss Grand เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้อยากจะให้อุ้มนะครับฝากบอกถึงเทคนิคนะครับให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดของเรา ตอนนี้เหลือ สิบ คนสุดท้ายแล้วนะครับ เชิญครับ
ก็สำหรับอุ้มนะคะ อุ้มมองว่าเทคนิคมันไม่ได้มีอะไรมากมากมายเลย แค่เรามั่นใจ แล้วก็สนุก อ่า enjoy moment ที่มันเกิดขึ้นนะตรงหน้า ถ้าจะเดินก็เดินอย่างมั่นใจค่ะ ถ้าล้มก็แค่ลุกขึ้นมา ถ้าเรารู้สึกว่า อ่า เราฟังคำถาม แล้วเราไม่เข้าใจ พย- พยายามฟังให้มันดีๆ แล้วก็ตอบอะไรที่มันสามารถเป็นไปได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นจะต้องมีคำพูดที่สวยหรูอะไรเลย แค่เราตอบตามที่เราเข้าใจค่ะ ทุกอย่างมันก็จะออกมาดีแน่นอน
โอเค เป็นเทคนิคที่น่านะครับ สุดท้ายนะครับ อยากให้น้องอุ้มนะครับ ฝากถึงแฟนคลับ Miss Grand Thailand ทุกๆคน เตรียมพบกับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ในปีหน้าครับ เชิญครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ทุกๆคนเลยที่ อ่า อยู่ที่นี่ อุ้มเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีบางคนที่เพิ่งเคยมาติดตาม Miss Grand ของเรานะคะ เวทีของเราก็สร้างคนให้มีคุณภาพ แล้วก็ อ่า มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในสายตาของสังคม ซึ่งอยากจะให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าในทุกๆปีเนี่ย ความสนุกความเข้มข้นมันมีเยอะขึ้นในทุกๆปีเลยค่ะ
งั้นต้องติดตามเลยนะครับ เสียงปรบมือให้กับน้องอุ้มทวีพรพริ้งจำรัส เดี๋ยวให้สื่อมวลชนได้ถ่ายรูปธรรมรัตน์แสงสมีครับ พี ดี มิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า เรียนเชิญนะครับ ครับวันนี้น้องอุ้มสวยมากๆเลยนะครับ แต่ต้องแพ้ พี ดี ของเราครับ พี ดี ของเราสวยกว่านะฮะวันนี้กับช่อดอกไม้นะครับ แสดงความยินดีในวันนี้ด้วยนะครับ ที่มาร่วมงาน Miss Grand เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ครับ และเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องอุ้มทวีพร และขอบคุณ พี ดี ของเราด้วย ขอบคุณครับ สวยมากๆเลยนะครับถือว่าวันนี้เรา
สวยแล้วจะมีวันนี้แล้ว
แก้มลูกสาวให้พี่
ไม่ทันไม่ทันมีคนไม่ทันขออีกที
ขอค้างได้ไหมคะ โอ้น่ารัก
นี่ไม่สวยจะมีวันนี้
ขอห้านาทีได้ไหมคะ
อันนี้คือตั้งแต่รุ่นเดอะเลย รุ่นเดอะ
อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านใช่ แล้วอันนี้เดี๋ยวกลับกัน
นอนนอน
นอนแน่
กลับเลยกลับ
กลับเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป พรุ่งนี้ไปหาพี่มีนต่อจบมาก เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เปิดกล้องแล้วอีกนิดเดียว
รอรอนะ
ใกล้อะไรนะ
ไม่ได้อีกสักรอบนะ
ต้องได้ต้องได้
ได้ เข้าใจเขาว่าลงนอนดิ้นกับพื้นบ้านแต่ทำให้ดู
เบฟรองเท้าอ่ะ
อะไรนะ
รองเท้าอ่ะ เพิ่งจะได้ แล้วจะให้ให้ยังไงได้
เดี๋ยวให้ไอ
ฮะ
ให้ไอไปก็ได้
เจอไอซ์ตอนไหน
งานต่อไปน่าจะหามาหาตั้งใจ
อุ้ยสีขาวเหรอ สีขาว เย้
เฮ้ย
เก็บเข้าคอลเลกชันเลยเปล่า
เฮ้ย เอาจริงคุณไม่เคยชอบไม่
หัวนอน
ตอนแรกคือชอบไอ้ตัวสีน้ำตาลแล้วทีนี้แบบเลื่อน TikTok เจอ
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
นี่ทุกคนอย่าลืมเชียร์มงแล้วอ่ะก่อนก่อนหนึ่งสองสาม
ดีใจป่ะแม่มาเซอร์ไพรส์นะ
อะไรนะ
แม่มาเซอร์ไพรส์ดีใจป่ะ
ว่าสิทำไมวันนี้บรรยากาศมันแปลกๆ
อ๋อ
อ่ะอันหนึ่งก็ได้อ่ะน้องเขาอุตส่าห์ของมาให้เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อร่อย อันนี้ก็ได้
หมึกกรุบหมึกกรุบ
เบฟมือกบอยู่ในถุงอ่ะ ขนมนี่เลยเอาไว้เอาไว้
อันนี้เหรอถ้าต้องขอปุกปุก
ไม่มึกกบอยู่ในนี้
ทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันบ่อยละ
ที่งอนเหมือนกันเลย
ทำไมอ่ะ
เข้าไปไหมคะ
บายบ๊ายบาย
แม่ถึงบ้านบอกด้วย
ขับดีๆนะ
รอดูซีรีส์นะ รอ ต้องไปจริงเหรอ
เขาจะอยู่กับอุ้ม
อยู่พูดเข้าบ๊ายบายกลับบ้านดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย